การหารไม่ลงตัว ลูกบอล7ลูก แบ่งเป็นกอง กองละ2ลูก แบ่งได้กี่กอง เหลือลูกบอลกี่ลูก ลูกบอล7ลูก แบ่งเป็นกอง กองละ2ลูก ได้3กอง เหลือ1ลูก เขียนในรูปการหารได้ดังนี้ 7 หารด้วย2 ได้3เศษ1 7เป็นตัวตั้ง เครื่องหมายหาร 2เป็นตัวหาร 3เป็นผลหาร 1เป็นเศษ ลูกบอล7ลูก แบ่งเป็น3กอง กองละเท่าๆกัน แบ่งได้กองละกี่ลูก เหลือลูกบอลกี่ลูก ลูกบอล7ลูก แบ่งเป็น3กอง กองละเท่าๆกัน ได้กองละ2ลูก เหลือ1ลูก เขียนในรูปการหารได้ดังนี้ 7 หารด้วย3 ได้2เศษ1 7เป็นตัวตั้ง เครื่องหมายหาร 3เป็นตัวหาร 2เป็นผลหาร 1เป็นเศษ